ลงไปดูสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะระหว่างนำกำลังปิดล้อมผู้ต้องสงสัยในจังหวัดปัตตานีเสียชีวิตไปแล้วนะคะหนึ่งนายขณะที่หน่วยงานด้านความมั่นคงจนถึงตอนนี้ยังคงตรึงกำลังนะคะปิดล้อมสวนยางพาราและป่ารกทึบซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะเพื่อที่จะติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุที่ขว้างระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ค่ะ กำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองยังติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุใช้ระเบิดขว้างเข้าใส่เจ้าหน้าที่ขณะกำลังตรวจสอบการเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบในบริเวณป่าสวนยางในพื้นที่บ้านคลองช้างตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนาย การติดตามตัวผู้ก่อเหตุในพื้นที่ป่าสวนยางสลับกับป่าทึบในพื้นที่อำเภอโคกโพเจ้าหน้าที่แบ่งกำลังติดตามเป็นสองส่วนค่ะส่วนแรกคือการกระชับพื้นที่ที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นสวนยางพาราสลับกับป่าทึบทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นมีจำกัดเจ้าหน้าที่เกรงว่าจะมีการตอบโต้ออกมาจากฝ่ายตรงข้ามนะคะและอีกส่วนที่มีการแบ่งกำลังออกมาคือเป็นการวางกำลังไว้ที่บริเวณโดยรอบของป่ายางเพื่อป้องกันการหลบหนีของฝ่ายตรงข้ามล่าสุดก็ยังไม่มีการจับกุมหรือการสูญเสียจากการปิดล้อมเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สองแล้วค่ะสำหรับการปิดล้อมติดตามตัวผู้ก่อเหตุส่วนจ่าสิบเอกธนศักดิ์บัวขาวที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุระเบิดที่ผู้ก่อเหตุขว้างใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่ทำให้ขาขาดทั้งสองข้างวันนี้เสียชีวิตแล้วค่ะขณะที่รับการรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ